สวัสดีครับผมเซลต้องครับผมวันนี้ผมมาจะรีวิวเจ้าตัว Triton Sport นะครับตัว S-sporty ตัวนี้เพิ่มเติมนะครับลูกค้าแต่งมาเพิ่มนะครับสั่งเพิ่มมาติดทางเรานะครับก็จะเป็นพวก มาดูกันดีกว่าอย่างแรกเลย <laughs> อย่างแรกเลยหลังคาครับหลังคาสีดำนะครับมีเขาเรียกเสาอากาศสีดำตัดแดงนะครับเท่เพิ่มด้วยฟิล์ม 80% 3M รอบคันนะครับเป็นเซรามิกนะครับตัวนี้เรารอสติ๊กเกอร์ข้างหน้ามาตัวนี้เดี๋ยวนัดมาอีกทีเพราะนี้ช่วงนี้ของขาดนะครับของชุดแต่งออกขายดีมากเลยนะครับกระจังหน้าก็จะเป็นตัวสีดำแดงนะครับสำหรับการมีชุดแต่งนี่ครับสเกิร์ตรอบคัน S-sporty นะครับมีตรงนี้ให้ครบชุดเลยนะครับที่นี่มีแถมที่นี่ที่เดียวนะครับราคาพิเศษสุดนะครับ มาด้านข้างนะครับก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นกันสาด เราจะมี Kevlar นะครับ นี่แล้วก็จะเป็น กระจกมองข้างดำตัดแดงนะครับมีสติ๊กเกอร์เพิ่มมานี่ครับผม S Sporty นะครับมีสเกิร์ตล่างชายบันไดดำตัดแดงนะครับตัวนี้เป็นล้อแม็กสวยนะฮะอันนี้ เป็นตัวขอบ18นะครับสีดำ สีน้ำตาลครับน้ำตาลไหม ตัดกับน็อตนะครับแล้วก็ฝาครอบสีเหลืองอันนี้ลูกค้าตามสั่งเลยนะครับ เราก็จะมาเพิ่มตรงนี้ ลูกค้าสั่งมาครับเบาะข้างๆที่นั่งเมียนะครับแสดงว่าลูกค้าโสด มี <laughs> เมียแล้วครับ ก็จะเป็น นี่เลยสปอยเลอร์หลังนะครับตัวนี้ เราก็จะมีรับด้วย roll bar roll bar ก็จะเป็นสีขาวขาวดำตรงนี้ถ้าเป็นสีขาวมันจะสวยมากนะครับถ้าเป็นสีอื่น ก็หล่อในอีกแบบของเขาอยู่นะครับก็ล้อนี่ ให้น้องปุ้ยดูนี่ล้อจะล้นพอดีนะครับเห็นไหมฮะ มีข้างนี้จะแบบมันจะไม่ล้นออกมาเกินที่ตำรวจจับนะฮะดูตรงนี้ สวยนะครับมีสเกิร์ต ชายล่างนะครับแล้วก็จะเป็นตัวนี้ลูกค้าไปเปลี่ยนปุ้ยนิดนึงเปลี่ยนท่อมาครับลูกค้าสั่งเปลี่ยนท่อนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมให้ฟังเสียงนะครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมีคลิปต่อไป นะฮะ นี่เลย ด้านข้างเป็นนี้เลย นี่เดี๋ยวให้น้องปุ้ยพาวนรอบหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อทักมาดูได้นะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือจะเป็น เพจแฟนเพจนะครับหรือจะโทรหาเซลล์ต้องก็ได้นะครับยินดีบริการนะครับเดี๋ยวผมพาฟังเสียงท่อนะครับหลังคลิปนี้นะครับวันนี้ก็จบรีวิวเท่านี้ครับเดี๋ยว รอฟังเสียงท่อตอนท้ายรายการนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับครับผม วันนี้มาดูคลิป part 2นะครับเดี๋ยวฟังเสียงกันเดี๋ยวพาน้องปุ้ยมาสตาร์ทรถให้ดูครับ นี่ นะฮะ เป็นไงฮะเสียงเป็นไงบ้างน้องปุ้ยไปตรงท่อข้างล่างฮะ นี่เลยครับตัวนี้จะเป็น ท่อปลายไดนะครับลูกค้าสามารถให้เซลล์เปลี่ยนให้ได้นะครับอันนี้ของมาที่หลังครับลูกค้าออกไปก่อนพอดีไม่ทันส่งมอบของหมดจริงๆนะฮะ เสียงดุมากเลยนะครับ โอเคถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจ อยากได้แบบนี้อย่างเงี้ยโทรมาที่เซลล์ต้องนะครับโอเคครับขอบคุณครับ